สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อบ่าวกำในช่องกระแตน้อย Channel ครับ มื้อนี้บ่าวกำมาเลาะหาแหย่ไข่มดแดงครับ มื้อนี้พุ้นกำลังแหย่อยู่พุ้นครับ มาทางพี้ครับ แตน้อยแหย่อยู่ครับ ย่างมาเบิ่งทางพี้ครับ อาหารชั้นสูงครับ มื้อนี้ไข่มดแดง <laughs> มีบ่ มีบ่
มีอยู่
มีอยู่บ่
กำลัง
ครับ
ก็ได้ฮังหนึ่ง
ก็แหย่ได้ฮังหนึ่ง
แหย่ได้ฮังหนึ่ง
นะครับ ฮังมดแดงอยู่นี่แหละครับ
ไม่ใช่
ดูต้นม่วงก็กำลังหน่วยน้อยๆ เด้อครับ โอ้โห มดแดงกัด เออ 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 ว่าซั่น เอาบรรยากาศแหย่ไข่มดแดงมื้อนี้ เคยซื้อแต่อยู่ตลาด มาแหย่เองดูมื้อนี้ <laughs> เป็นจั่งใด
คูลงเบิดล่ะ ถือกระตาบ่
มันกระตาหัวบ่
โอ้
โอ้ย คือเหี่ยแล้วฮะนี่ คือเหี่ยแล้วฮะนี่พุ้นน่ะ
โอ้
คูเบิดเลย
ใช่แหละ ตากระตาหน่อยบ่
จั่งใด โอ้
เอากระตาเขาก่อน
โอ้ย ปีนบึ้บเลยกระตา โอ้ พุ้น โอ้ บ่เห็นคักพุ้น มันมีเด้อครับพุ้น อยู่คูนั่นพุ้น มาเบิ่งดู มาเบิ่งดู มีบ่ ถ้าคูลงเห็นมีเด้อครับ มาเบิ่งดู
นี่ล่ะ โอ๊ย
อ๋อ นะครับ นั่นน่ะ งานมีเด้อครับพุ้นน่ะ โอ้ พุ้น อันนี้ฮังหนึ่งเลยครับ นี่ เนี่ย นี่ก็บ่ได้อยู่ไกลดอก ต้นบักม่วงครับ ม่วงกำลังจ่อหมากครับ กำลังเป็นหมากเนาะครับ กล้องมดแดงกัดเด้อครับ โอ้ย คูแล้ว เหมือนครับ
เอา
วิถีชีวิตบ้านๆ มันนี่
เออ
น่าเห็นบ่
สร้างห้างบ่ได้ อู้อู้อู้
โอ้ย พู้น
กระตา กระตาปากกว้างๆ ว่า
โอ้ย
มีคนแหย่บ่ถืกบุ
น่ะ นี่มดแดงไข่เริ่มไข่แล้วครับอยู่นี่ เอาเบิ่งที่ตลาดก็แหย่เองเป็นจั่งใด
อืม โอ้ โอ้
โอ้ย เหี่ยเบิด เกือบเบิดห้างเหี่ย โอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่น้อครับพุ้นน่ะ
ไม้บ่อ่อน ไม้มันสั้น
โอ้ย ต้นนี้ก็ไข่อยู่ครับต้นนี้
โอ้ย
อยู่ใกล้กัน ม่วงคูบ่เลย ม่วงน้อย โลนบ่เลย ม่วงน้อย เอาห้างนี้ เอาห้างนี้ พอแล้วห้างนั้น
โอ้
ห้างนี้ ห้างนี้ ห้างนี้
อะไรก็ไม่
ห้างนี้ นี่ หมูแดงบ่ได้ห้างใหญ่นะครับ ผมม่วงน้อยก็กำลังหลาย
อันสู้งามไหมครับ
นี่ฮะ โอ้ โอ้ เตรียมทางเขา หมูแดงกัด เอาเบิ่งนี่ มีไข่บ่ มีไข่อยู่เด้น่ะ เอา เคาะ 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 เอ้ย น่ะ น่ะ
เดี๋ยวล่ะ
ไปลงอยู่ ลงอยู่ ลงอยู่ ลงอยู่นะ
กัดข้าง
เอาบรรยากาศแหย่ไข่มดแดงครับ ยามมื้อแลงครับ เบิ่ง แหย่ไข่มดแดง งัวก็เยอะ ขึ้นมาแล้วครับ มาหาอะไรเขาคอกกันได้ครับ คนแหย่ก็แหย่ นี่ นี่
ครับ ม่วง เออ
เออ เดี๋ยวกัด เออ ว่าซะ เอานะครับ เออ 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 มันก็กัดผมคือกันนะ เอา เอาบรรยากาศ
แหย่ โอ้ โอ้ โอ้
แหย่ไข่มดแดง โอ้โห ห้างน้อยๆ นะครับนี่
ไข่ตรงดีขนาด
นี่ไปซื้อก็มาแหย่เอง สิแซ่บต่างกันได้ครับ
ไหน เบิ่งดู มีบ่
นั่นครับพุ้น เบิ่งครับ นั่น นั่น นี่อยู่เด้ครับนั่น แม่เป้งครับ เป็นแม่เป้งเลย
อุ้ย ห้างวังหันบ่ได้เบิ่ง บ่เห็นห้างวังหัน
นี่ห้าง เฮ้ย โห เบิ่ง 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 ห้าง นั่น โอ้ ต้นนี้ก็ไข่อยู่ได้ เบิด ห่าง
ห่าง ไปอีก
แมงกัด
แม่มา ห้างมดแดงอยู่นำต่ำๆ
ห้าง
ห้างนี่เด้ นี่ นี่ น้อยๆ นี่แม่
โอ้
น้อยๆ นะแม่ โอ้ ห่างจ่อย
เอาไปไปไป ไปแง่มาแล้วครับ
พุ่นน่ะ ไข่
นะครับ
ได้คูออกมึงเด้อ
ผลงานมื้อนี้
มันสิให้
แง่นะครับ
ไข่
โอ้เบิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้เราสองคนจัดเมนู
เดี๋ยว นี่ ก้อยไข่มดแดงครับมื้อนี้หลังจากไปแง่มาเลยนะครับนี่
เนี่ยไข่มดแดง โอ้ สมอันนั้นอยู่ดอกพี่น้อง
โอ้สิแซ่บนะครับไปแง่มานี่ มดแดงกัดขนาด
น่า แซ่บอฮ้อนเลย
มา
กัดใส่บ่กัดมากัดหน้าเอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับมา ก้อยไข่มดแดง
ฝีมือ เบากำ เป็นเป่งแล้วก็มี
ผักกับผักกระโดดนะครับ
นัวๆจักหน่อยอยู่ตอนนี้
<laughs> สิน้ำปลาเส้นน้อยเดียวเนี่ย
บุ้ย <laughs> น้อยเดียวแนวใดเนาะน้อยเดียวนัวๆ พู้นน่ะ
เอา กินมือฝีมือข่อยนี่ที่จังมือ
เห็นบ่เพื่อสิเตรียมแล้วเนาะ
ครับ
ค่ำ เพื่อสิมาเอาอันอิหยังเกาะเอาอัน แม่แดงๆมันออกแล้ว ข้อยจะใส่ต้นบักพริกเอาอยู่บ่ เพิ่มความเผ็ด <laughs>
งานข้างต้นเยอะครับเด้อเนาะ
บรรยากาศยามมื้อแลง แต่ว่าแหย่ได้หลายเติบเลยพู้นน่ะ เอามาทั้งเบิดแล้วนี่พี่น้อง แซ่บอยู่
อืมเรื่องเมืองแถวนั้น
แต่ว่าอยู่นิดนึง นัวไปหน่อย ให้คำเขา ผักชีก็มี
สุดยอด
สดใสหลายๆสมไปแหน่ แหย่แต่ละหั้งก็ ฮ้องเอานำว่าซั้น <laughs> หั้งละครึ่ง
กระตานปากหน่อยครับ <laughs> เอาตัวนั้นปากหน่อยมันบ่ถึกเนาะ
ไข่ตรงดี
กำลังสิเป็นเปลี่ยงนะ
เสียงกบฮ้อง ก็เป็นเป้งยังบ่ทันหลาย ถ้าเป้งหลายเนาะห่อเมี่ยงแม่เป้ง แต่เอาก้อยก็ยังแซ่บ
โอ้กินกับผักกระโดนโอ้ของคู่กันนี่เลยเนาะ มาได้ครับกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้
เจ้าเขามันสิมืดมันเนี่ย
เปียง
ขอบคุณค่ะ แบบ เบิ่งแต่ผักกินกับก็ยังได้บ่หลาย มีหยังมีแต่ผักกระโดนส่วนมากเนาะ
ลองกลับพักกระโดนนะ
ไก่ขันยามมื้อแลงบ่
หืม
ไก่ขันยามมื้อแลง
หืม อืม มันถึง6 โมง
ไปลอยเข้าสวน เออ ไก่ยาม มีเที่ยง6 โมงเนาะ6 โมง 6 โมงแลง 6 โมงแล้วเด้อ <laughs> ว่ามันไก่มันไปเขี่ยผักแม่บ่
ไม่รู้ละ
เอิกอีเอิกเอิกอยู่สวน หอมข้าวคั่วดิ
แล้วเขาขัวไม่แน่น้ำหอมเนี่ย
คั่วใส่อันนั้น ใบมะกรูด
ขาดตูด
<laughs> เอาบักถั่วถาด <laughs> หามีแต่ไข่ตรงๆนี่แซ่บดีเนาะ
อืม แต่ปุ๊บปุ๊บเลยเหรอ
ที่หลังว่าสิแหย่มาใส่อัน
หืม
ว่าสิมาออมขี้เหล็ก
เหรอ
เห็นมันตรงดี เอามาก้อย
หอมผักขี้เหล็กก็จะแซ่บดีอยู่เพราะว่า ตรงๆแนวเนาะ
ฝนจะตกค่ำเลยเด้อ มันก็เลยไข่ตรง เพิ่นว่ามันได้ถูกน้ำฝนบ่ เริ่มมืดเข้าแล้ว กินกับข้าวเหนียวค่ะ
อืม แบต
กินข้าวแลง
<laughs> แมบแมบ อืม
ต้องยำให้
ก็เหลือกเบิ่งเสีย
พอดีแบตก็สิเบิด สิฟ้าวไปไสอะ
แบตครับแบต
แบตกล้องสิเบิดก่อน ใจตรงๆแหย่มาเมื่อยจ้ะ
อืม <coughs> สุดยอดเลยเอ้า ยังไหลมา
คักบ่ แซ่บ
สุดยอดครับมื้อนี้ หลังจากไปแหย่มา เทิงเมื่อย เทิงมดแดง เทิงกะกัดครับ
เดี๋ยวเราเป็น
<laughs> หน้าแต่น้อยนี่สิออกฮ้อนนะครับ เพราะว่ามดแดงมันกัดนะครับเนาะ
แม่น มันแสบ มันออกฮ้อน เหงื่อเนาะ อัน เวลาไปแหย่ เฮาไปแหย่มัน อัน ช่วงแดดฮ้อนพอดีเนาะ แบตก็สิเบิดพอแบตแล้วพี่น้อง มื้อนี้สำหรับคลิปนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระเบากำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ